ใกล้จะสองล้าน sub แล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ดูคลิปกันใหม่ๆได้อย่างต่อเนื่องนะคะ และตอนนี้เราก็มีเพจใน Facebook ด้วยนะคะ เข้าไปติดตามกันได้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ว้าที่นี่ที่ไหนจ๊ะ
เลย
<laughs>
Little Sheep ที่นี่ก็คือแม่ search เจอไม่ไม่ได้เขามาติดต่ออะไรนะ ชื่อว่า Little Sheep อยู่ตรงทวีวัฒนา
ทวีวัฒนา
คือก่อนหน้านี้แม่พาไปที่หนึ่งพ่อจำใช่ปะที่เป็น feel อวกาศ
อ่าอวกาศใช่
สไลเดอร์น้อย เดี๋ยวพาเขาไปดูสไลเดอร์ดีกว่า
คนเริ่มไหนแม่อยากเล่นอันไหน โอเคแม่ได้เล่นแน่เนี้ยหุยสไลเดอร์ใหญ่มาก
เขาก็จะมีแบ่งเป็นโซนแบบเป็นซีฟู้ดมา
อ่านี่ไง seafood market
ช้อปปิ้งไหม
อุ้ยพี่เคก็รถเข็นให้ด้วย
เก็บผักไหม เก็บผักขายไหมร้านชานม
อ๋อ
ชานม and เบเกอรี่ไหม
เบเกอรี่ด้วย
ราเมง
ราเมนราเมนอยากทำราเมนขายอยากได้รสสตรอเบอรี่ครับ
ไม่มี
วานิลาครับ
ไม่มี
ช็อกโกแลตอะครับ
ไม่ขาย
เอ้ยเครื่องอะไรอ่ะอุ้ยนั่นไงมีรูปแม่ด้วยนะไหนแม่ยืนตรงตรงเท้าสิตรงเท้าอุ้ยถ่ายรูป
อ๋อแล้วหน้าเอ๋อเลย
อ่าแล้วน่ารักด้วยดูดิดูรูปสิ
หน้าเอ๋อเลยอ่ะ
<laughs> อ๋อมันเป็นตู้เกมเหรอไหนเล่นไงอะเลสฮะต่อยต่อยต่อยเหรอ
ข้างบนจะมีอันนี้อีกตามมา
ไปพาไปดูกันว้าวอ๋อนี่ไงชุดนักดับเพลิงทหารตำรวจระวังหัวชนนะอุ้ยโอ้โหแม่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 เข้ามาแม่ไม่ถามสุขภาพพ่อเลย <laughs> ใหญ่มากอุ้ยอุ้ยเล่นเปียโนเหรอนั่นไงตัวโน้ตเขามีตัวโน้ตบอกอยู่อุ้ยอ่าแม่ไปสไลเดอร์พร้อมกันดีกว่าเอายังอยู่สูงนะเนี่ยหนึ่งสองสามอุ้ยทำไมนิลินลงเร็วอ่ะออกกางเกงนิลินลื่นน่ะเราใส่เกงยีนกันแม่ไหนเลสลองนั่งดิเลสเลสลองนั่งดินั่งเหมือน banana boat อ่ะเหมือน banana boat อ่ะนั่งไว้นะทำไปไปแม่เดินไปแม่เดินไปอีก <laughs> อุ้ยคืนนี้เจ๋งอ่าถูกใจแม่แล้วถ่ายรูป ลูกบอลเขาเยอะนะแม่ แม่ลูกบอลเขาเยอะนะ <laughs> อุ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย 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 ไปแม่ลองไปนั่งห้อยอนุช อ่า
ตัวแม่ใหญ่เกิน
อ่าอ่าฮะ ฮึบ ฮึบ <laughs> ฮึบไป ไป ไป อ๋อนี่โซไลท์โอ้ยโซอ่านหนังสือสำหรับเด็กที่มีวิชาการอ่านหนังสือออกแล้ว อ่า เฮ้ยหนังสือเขาให้เลือกเยอะนะ อ่าสำหรับเด็กเล็กเลยแม่ใช่ไหมแบบเลน่าอย่างเงี้ย อันนี้นั่งทำอะไรอ่ะอ่ะทำไมมาอยู่นี่ นั่งอยู่คนเดียวเหรอ
เฮ้ย
อุ้ยเอลซ่าเอลซ่าเอลซ่า อ่ะมานี่ มาดูให้หมอดูฟันหน่อยฟันหลอ
ฟอสไปเป็นหมอฟันดิ
ไปนั่ง นั่งเลยเอาคนไข้คนไข้วิ่งหนี มาคนไข้ดูฟันหน่อยอ่าเดี๋ยวมาใช้อันนี้นะอ้าปากหน่อยครับอ้าปากกว้างๆครับอ้ากว้างๆ
ต้องไปเป็นหมอฟันบ้าง
อ่าคนไข้ฟันหลอโอเค คุณหมอครับคนไข้ง่วงนะครับ คุณหมอ คุณหมอคนไข้จะกลับบ้านแล้ว
คุณหมอใส่หูฟังก่อน ใช้กรรไกรเลยเหรอคุณหมอ
อ่ะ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 
ตัดลิ้นเหรอตัดลิ้นคุณหมอตัดลิ้น
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะฮะอ๋อหมอทำอะไรอ่ะ เออผมขอเปลี่ยนเปลี่ยนหมอฟันครับ หุยมีทางลับอยู่ตรงนี้ เจ้าหญิง
ได้สัน
หุยมีไดสันด้วย เขาแต่งตัวแต่งตัวแต่งหน้าทำผมไปเอาแม่ใส่ชุดดิ
อุ้ยใส่ไม่ได้อยากใส่อ่ะ
อุ้ยเล็กเกิน
เฉพาะเด็กสูง
ไม่เกินร้อยสาม
ไม่เกินร้อยสามสิบเซน
ไหนแม่อยากเล่นอันไหน โอเคแม่ได้เล่นแน่เนี้ย
เราทุกคนเล่นไม่ได้เลย
เฮ้ยทำไมทำผ้าเขาพัง เจ๋งอ่ะอันเนี้ย เล่นลงนี้ได้คนเดียวเลยลงไปเลย ไปสั่งข้าวรอเด็กๆดีกว่า
แม่โดนอันนี้แน่เลยอ่ะ
อุ้ยใช่ทุกคนต้องกินนะ น่ากินอ่ะ
อาหารเขาเยอะมากเพราะอันนี้เป็น combo set
อ่าสแกนผ่านโทรศัพท์
ใช่อันนี้เมนูใหม่หุยยำเนื้อย่างยังไงอะ
เฮ้ยเอาไหมเอาไหมล่ะ
ยังไงอะเอาบวกเข้าไปอะยำเนื้อย่าง
สปาเกตตี้เส้นดำ พิซซ่า charcoal สลัดกุ้งซี่โครงหมูซอสบาร์บีปลาแซลมอน แซลมอนซาซิมิ แซลมอนแช่น้ำปลา หอยเชลล์มีเบอร์เกอร์เนื้อ คาโบต้องเข้า
มี Black Angus ด้วยอ่ะมี ribeye ด้วยอ่ะ
มี Black Angus ด้วยยังไง
ว้าว โหมีแกง
ความฉ่ำคือมีแกงค่ะไข่น้ำต้องข้าวไม่ได้กินนานแล้ว อาหารจานเดียวก็มา
มีอาหารญี่ปุ่นด้วยอ่ะ
มีเป็น นี่
อูด้งราเมนอ่ะ
อูด้งราเมง
กับข้าวเขาเยอะมากเลยนะที่เนี่ย
อุ้ยที่นี่จะครบไปนะ
อืม
ที่นี่แม่เก่งไหมแม่เก่งไหม
เยอะมากเลยเก่งมากเลยหาเจอได้ไงเนี่ยที่เนี่ย เยอะมากแล้วที่เขาใหญ่มากเลย
ของหวานเลยมะชาผลไม
มีสมูทตี้ชาผลไม้
้ น้ำอื
อิตาเลียนโซด่า
นๆ สั่งไปเลยอันนี้
เดี๋ยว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 เท่าไหร่แล้วคะเนี่ยเดี๋ยวที่สั่งไปเนี่ยเท่าไหร่แล้ว
สามพันห้า
<laughs> เอ้ยแต่งตัวเป็นอะไรอ่ะวันนี้แต่งตัวเป็นอะไรอ่ะอยู่ญี่ปุ่นเหรอแล้วเนี่ยโมโกวาเหรอโมโกวา แต่งตัวเป็นอะไร เป็นอะไรอ่ะญี่ปุ่นเหรอ อ๋อฮันจิโร่เหรอไม่เคยดูอ๋อฮันจิโร่กับเนซิโกะเหรอ โมโกวาโมโกวาโมโกวา อ๋อหนูเอง ไหนเพื่อนเลส เพื่อนชื่ออะไรคะชื่ออะไรนะคะ เลสเพื่อนชื่ออะไร โอเคนิชา
เธอเธอฉันสั่งเยอะเกินอ่ะ
โอ้โห โอ้โหแม่เรากินกันกี่คนเนี่ยดูกับข้าว
อืม อยากให้คนหิวสั่งข้าว
ดูกับข้าวดูกับข้าวอย่างเยอะ
กับข้าวที่นี่เขาขึ้นชื่อเลยว่าอร่อยเมื่อกี้ชิมไปแล้วพ่อเลิศ
เยอะมากเลยอ่ะ
แล้วให้เลือกเยอะจะเป็นไทยจีนฝรั่งมีหมด
อืมญี่ปุ่นก็มีเนาะ
มี พี่แอนชอบที่นี้ไหมลูก ชอบครับ ชอบที่สุดเลยไหมแม่อยากรู้ ที่สุด จริงปะเนี่ย
สนุกไหม
ลิลินละลูกชอบไหมถ้าถ้าถ้าเทียบกับทุกที่ ที่นี่ติดอันดับเลยไหม ติด
เนาะ ว้ายของหวาน
ช่วยกินหน่อยดิวันนี้ลาไม่กิน
วาฟเฟิลผลไม้รวม มันเจ๋งนะมีไดสันให้ด้วยอ่ะ อุ้ยไม่ใช่แม่นี่ไดสันจริง แม่จ๋า ไดสันจริงแต่พัง